ยุทธจักรนักบู๊ใต้ฟ้าเมืองไทยที่ข้าพเจ้าควรกล่าวถึงเขา เพราะลูกผู้ชายอย่างเขายึดถือคติว่ากูรู้แต่ที่เกิดส่วนที่ตายช่างมัน สรณะของนักเลงผู้นี้ข้าพเจ้าขอแกะกระทุ้งความทรงจำของตนเองเพื่อรำลึกถึงเขาในสมัยครั้งหนึ่งเขาประหนึ่งตะไลเพลิงมหาภัย นิตย์บางลำพูมือมีดอำมหิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไม้หน้าสามจะเล่าให้ฟัง ถนนของเรานักบู๊นักชนดูเหมือนจะมีคนดังอยู่มากมายที่ชื่อเดียวกับเขาระดับเดียวกับเขานั้นก็เช่นนิดท่าเตียนหรือพระเอกนิดนิดมีสีผู้เป็นอดีตสสสอบตกนิดแจ็คผู้มีใบหน้าคล้ายดาราฮอลลีวูดแจ็คพาแรน นิดโยผู้มีลักษณะคางโยและเขานิตย์บางลำพู ข้าพเจ้าเรียกเขาว่าพี่นิดรกรากตั้งแต่เกิดหรือบ้านเกิดแท้จริงของเขาข้าพเจ้าไม่ทราบ เนื่องจากขณะที่ข้าพเจ้ารู้จักเขานั้นเขากับพี่ชายที่ชื่อน้อยกำลังรุกฆาตกินเขตข้ามแดนไปตะลุยกับนักเลงคุมบารำวงนเรศวรบา ค่ำแล้วราตรีของกรุงเทพมหานครเมื่อ20 ปีก่อนประดุจสาวประทินผิวบางเบาไม่มากเครื่องสำอางจนจูบแล้วสากดังยุคปัจจุบัน รถบรรทุกคันหนึ่งค่อยๆคลานไปจอดยังฝั่งตรงข้ามเยื้องๆนเรศวรบาเงียบกริบ บนรถบรรทุกนั้นมีบรรดาชายหนุ่มฉกรรจ์หลายสิบคนกำลังกระโดดลงจากรถแล้วแยกกันเกาะกลุ่มกลุ่มละ 2-3 คนทยอยข้ามเข้าไปยังนเรศวรบา ภายในบาร์มากมายคับคั่งผู้คนหลายประเภทร้อยแปดพันเก้า เมื่อหลุดประตูบาร์เข้าไปผู้หญิงเธอคือหน่วยปฏิบัติการพิเศษซึ่งได้รับคำสั่งให้ดึงเงินออกจากกระเป๋าเราทันทีโดยมากที่สุด และไม่จำเป็นต้องเหลือค่ารถค่าอะไรหรอกสำหรับขี้เหล้าที่กินกักเดียวแล้วนั่งทะเลาะกับหมาได้ทั้งคืน มันเป็นแหล่งบันเทิงกลางกรุงที่เรานักบู๊มหาภัยมามั่วสุมกันโดยเสรี ผู้อยู่เบื้องหลังนเรศวรบาร์ดูเหมือนข่าวลือกันว่าเป็นนายตำรวจใหญ่ส่วนผู้จัดการบริหารกิจการคือนักเลงดังชื่อหมึก เหล่าชายฉกรรจ์ที่กระจายกระจายนั่งกันตามที่ต่างๆยังไม่ได้แสดงถึงสาเหตุที่ต้องยกพลพรรคมาเป็นคันรถ ดนตรีกับนักร้องสวิงกันสุดเหวี่ยงธุรกิจเริ่มจากบ่อยหน้าประตูพนักงานเสิร์ฟจนถึงผู้จัดการดังได้กล่าวมาแล้วนเรศวรบาร์บริหารโดยนักเลงกลุ่มหนึ่งสำหรับผู้ไปเที่ยวส่วนใหญ่เป็นนักเลงเที่ยวร้อยประเภทนี่กระมังที่นเรศวรบาร์มักไม่เหงาที่จะเป็นเวทีประลองความกระสันของมิจฉาทรชนผู้ปรารถนาไต่อันดับ เหล้ากับแก้มเนื้อหนังผู้หญิงดนตรีหนักๆร้อนๆบันดาลให้ชายฉกรรจ์บรรเทาความพุ่งพล่านลงไปได้บ้าง พวกเขากำลังรอคอยใครสักคนใช่แล้วเฮียพักผู้จัดการสถาบันเพาะกิเลสคนยังไม่มา ที่นี่ดูเหมือนว่าวันศุกร์ที่แล้วมีนักเลงนักเที่ยวชื่อดังผู้หนึ่งมาเที่ยวแต่ถูกก่อกวนกลั่นแกล้งจากพนักงานบาร์จนถึงขั้นตะลุมบอนกัน โดยสายตานักเที่ยวทั่วๆไปต่างไม่รู้สาเหตุอันนี้ถ้าสังเกตกันให้ดีน่าจะรู้ว่ามันผิดกติกาการทำงานบาร์ทั่วไปที่กล้าลงทุนให้พนักงานบาร์รวมตีนใส่กับแขกผู้มาเที่ยว การหากินท่ามกลางหมู่คนเมาพนักงานบาร์ต้องมีน้ำใจเตรียมให้อภัยต่อแขกได้เสมอ แต่เหตุการณ์สัปดาห์ที่ผ่านมานักเลงในคราบพนักงานบาร์ไล่กระทืบแขกทั้งโต๊ะโดยไม่มีใครคาดคิด อิริยาบถของกลุ่มชายฉกรรจ์เริ่มมีการเตรียมพร้อมเห็นได้จากการตื่นตัว 23:30 น.เฮียพักผู้จัดการนเรศวรบาร์เดินแหวกกลุ่มผู้คนท่ามกลางองครักษ์ซ้ายขวา มีการทักทายตลอดทางกระทั่งถึงโต๊ะใกล้เคาน์เตอร์จึงนั่งลงกวาดตามองทั่ววิมานของตน ลีลาการประดับประดาอันไม่ต่างจากนครถ้ำมองดูรอบๆคล้ายแฝงความน่าสะพรึงกลัว ทว่าที่น่ากลัวอย่างแท้จริงก็คือกิริยาของนักเที่ยวต่างหากที่มันน่ากลัวและซามบัดซบ มีการจับเนื้อต้องตัวนางรำวงราวกับกะลีความมึนเมามีมากเท่าใดความเป็นคนยิ่งเหลือน้อยลงเท่านั้น เบื้องหลังนเรศวรบาร์ไม่เคยถูกปิดกิจการอาจเป็นเพราะนายตำรวจสาวกอัศวินเผ่าชักใยอยู่โดยฉากหน้าใช้เฮียพักหนึ่งในจำนวน5คนดังย่านหัวลำโพงคุมบาร์หากินกับคนเมาที่เป็นนักเลงแล้วยังใช้นักเลงมาคอยบริการและควบคุมกิจการ พระคุณท่านโปรดตรองดูเถอะว่าถ้าได้นักเลงประเภทสมองลิงไว้ใช้คงไม่ถึงกับพินาศชิบหายแต่หากเผอิญไปเจอพวกสมองหมาเข้าล่ะ มันไม่ใช่ของยากหรือง่ายถ้าใครสักคนปรารถนาเปิดบาร์หรือไนท์คลับหากมีเงินและมุ่งหมายประกอบกิจการค้าจริงๆหมดสมัยการใช้นักเลงเข้าไปมีบทบาททางการค้าหรือการเมืองแล้วนักเลงแท้จริงยุคสมัยนี้มีอุดมการณ์ใดเป็นองค์ประกอบแห่งความน่าเชื่อถือเป็นนักเลงทั้งนั้นถ้าปลายตีนแตะลงบนนรกคนเป็นที่เรียกว่าคุก ขโมยสารพัดแบบอย่างก็เรียกนักเลงปาระเบิดใส่พระก็เรียกนักเลงข่มขืนฆ่าสูบฉีดเฮโรอีนก็เรียกนักเลงไม่ใช่หรือ เมตตาธรรมศีลธรรมในหมู่ของสุจริตชนทุกวันนี้ใช่จะมีอยู่ทั่วทุกตัวคนเสมอไหร่ สังคมส่วนใหญ่แบ่งชนชั้นกีดกันคนจนมากเท่าใดก็ยิ่งก่อปัญหายิ่งจนยิ่งมีปัญหามากสัญชาตญาณส่วนเกินเกิดขึ้นตามรูปแบบต่างๆกัน นักเลงถิ่นบางลำพูพี่น้อยพี่นิดเหมาเด็กๆเข้านเรศวรบาร์คืนนี้เชิดชิง 1,000% ข้าพเจ้าคิดเช่นนั้นและพยายามไม่ให้สองพี่น้องคลาดสายตาไปได้ ส่วนบรรดาพรรคพวกก็วางกำลังไว้ตามโต๊ะต่างๆโดยรอบ นักเลงผู้บริหารกิจการนเรศวรบาร์เดินเข้าไปที่โต๊ะของทั้งสองทรชนพี่น้องพูดคุยอยู่ครู่เดียวก็เปลี่ยนเป็นโต้เถียงรุนแรงขึ้น โมหะพุ่งพล่านเพราะต่างคนต่างก็ถือว่ากูก็หนึ่งในตองอูมึงหรือจะเป็นหนึ่ง นักเลงสองค่ายต่างขยายเส้นเอ็นคอโต้เถียงกันขนาดหนักพาให้นักเที่ยวกับนางรำหยุดดิ้นดนตรีหยุดตามนเรศวรบาร์จึงเปลี่ยนโฉมบันเทิงเริงรมเมื่อไตรเพลิงพุ่งเข้าชนกันรวดเร็วด้วยการตัดสินใจ ยุทธวิธีของนักสู้อย่างนักเลงบางลำพูก็คือการกระโดดขึ้นเหยียบเก้าอี้เตะเข้าหน้านักเลงหัวลำโพงอย่างถนัดตีนไม่มีเสียงอื่นรบกวนนอกจากเสียงหลังตีนกระทบใบหน้า ผู้จัดการบาร์เซถราเอียงวูบไปปะทะโต๊ะด้านซ้ายมือล้มระเนระนาด ไม่ต่างค้างคาวตนกแตกฝูงและไม่ต้องรอสั่งการอันใดนเรศวรบาร์เคยเจ๋งกระจ่างใจทรชนทุกอันดับมาแล้วในเรื่องกินโต๊ะดังนั้นอีหนนี้เจอนักเลงใจฉกาจบุกถึงรังพร้อมบรรดาพรรคพวกเตรียมพร้อมก็เลยเสียขวัญเสียขบวน ศึกตะลุมบอลอันมโหฬารของเจ้าถิ่นกับผู้มาเยือนระเรงกันจนเลือดท่วมคมแฝกตะพดคิวสนุกขวดเหล้าขวดโซดาเก้าอี้ฟาดกันสนั่นหวั่นไหว ท่ามกลางเสียงหวีดร้องของเรานางรำโต๊ะเก้าอี้พังราบล้มพนาศูนย์นักดิ้นเหยี่ยวกลางคืนไม่ว่าคนดีหรือคนร้ายเสือสิงกระทิงป่าต่างวิ่งหลบลูกหลงเหยียบย่ำกระหน่ำซ้ำกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร บทหนักและมองเห็นเด่นชัดตาข้าพเจ้าก็คือเขาละนิตย์บางลำพู บัดนี้ทั้งซ้ายขวาข้างกายเขามีไอ้เร่งจั๊วกุมารจีนคนดังย่านบ่อนไก่คลองเตยกับไอ้โสหรือสิบตรีโสพลฉิมพิพัฒน์อดีตม้าเนื้อแถวแถวสนามเป้ายืนประจันหน้าถือขวดเหล้าแตกเป็นรูปปากฉลามเตรียมหาจังหวะพุ่งเข้าแทงทั้งสองคน นักเลงอย่างนิตย์บางลำพูก็ศิษย์มีครูนอกจากศิลปะมวยไทยจากค่ายนฤภัยของลุงอู๊ดแล้วเขายังสันทัดการต่อสู้ในเชิงกระบี่กระบอง แทนอาการตื่นตระหนกเมื่อเสียเปรียบเขากลับใช้ปัญญาหาช่องทางต่อสู้อย่างฉับพลัน แล้วประจวบเหมาะกับการที่ฝ่ายนักเลงคุมบาร์คนหนึ่งเซธราผ่านหน้าเขา แวบเดียวของสายตาเหี่ยวเขาเห็นเครื่องทุ่นแรงในมือมันคมแฝก ด้วยระยะกับจังหวะผสมกับความคล่องตัวตีนซ้ายของเขาตวัดเตะช้อนล่างอันซวนเซของมันอย่างจัง ผลจึงบันดาลให้ร่างนั้นกระดอนมาทางขวาและช้าไม่ได้สมองสั่งการเขาอาศัยจังหวะนั้นกระชากคมแฝกในมือทันที สมุไรได้ดาบคนป่ามีปืนมันเข้าตำราหรือตำนานเดียวกัน โดยไม่รอให้อดีตม้าเนื้อกับกุมารจีนบ่อนไก่หายตะลึงกับฤทธิเดชที่เขาแสดงเขาบรรเลงเปิดศึกเข้าจู่โจมทันควัน ใจคนสู้และกล้าขณะมีอาวุธเหนือกว่าต่างกับใจคนกล้าและสู้ด้วยความตั้งใจ เจอไม้ร่อเข้าให้สองนักเลงคุมบาผวาฉากไปมาจนไปรับไม้ตายเข้าจนได้ ไอ้เร่งจัวหนุ่มลำพองแหกปากร้องรั่นมือขวาปล่อยขวดเหล้ายกขึ้นตะปบหน้าตนเอง นักเลงบางลำพูไม่รอฟังผลขยับผมแฝกเข้าหาอดีตม้าเนื้อชั้นประทวน ขี้ขึ้นสมองมันทิ้งขวดเหล้ากระโจนหนีเอาดื้อๆเวทีรำวงกลายเป็นสนามทดสอบผิวหนังและเลือดชาวนักเลงไปเสียฉิบ ข้าพเจ้าคิดสนุกอยู่ในใจดีอยู่หรอกที่การประเมินความเป็นมนุษย์เลือดคนไม่ถึงกับสำแดงเดชกันด้วยปืนด้วยระเบิดได้วัดใจกับความทรหดของกันเป็นเลือดนักสู้กันอย่างเต็มเกม นเรศวรบาร์ไม่ได้กว้างขวางเท่าใดนักเมื่อนักสู้สองฝ่ายปะทะกันยืดเยื้อออกไปนอกจากเพิ่มรอยแผลรอยเลือดระหว่างคู่วิวาทแล้วที่หนีไม่พ้นก็คือสนามรบที่วินาศสันตโรชิบหายวายป่วง นิตย์บางลำพูตะลุยแหวกกลุ่มนักสู้ออกตามหานักเลงคู่กรณีอุตรุดไม่เห็นเงาหัวฉับพลันเขาหวนคิดถึงพี่ชาย นับแต่เขาฟาดตีนเข้าหน้าผู้จัดการบาร์ประกาศศึกจนบัดนี้ไม่ทราบว่าพี่ชายของเขาออกไปบรรเลงกับใครหรือถูกใครบรรเลงจนอ่วมไปแล้วน้องห่วงพี่ตามหาพี่ยิ่งห่วงมากใจยิ่งพะวงจนเบื่อเพลงรบนักเลง ผู้น้องกวาดตาหาพี่ชายท่ามกลางสมรภูมิย่อยภายในบาร์นเรศวรทันใดนั้นไฟฟ้าดับพรึบมืดสนิท ทุกคนคล้ายถูกสะกดได้ยินแต่เสียงหายใจของคนดังไม่ต่างจากควายได้รับการปลดแอก อึดใจใหญ่ๆเริ่มมีการขยับเขยื้อนในความมืดซึ่งต่างระมัดระวังตัวเตรียมพร้อม ฉับพลันเสียงปืนคำรามสถานแก้วหูสองนัด ร่างนิตย์บางลำพูเซหลุนหลุนมือซ้ายกุมหัวไหล่แน่นเสียงบทกรามได้ยินถนัดไอสัตว์เล่นปืนเขาคำรามปากตะโกนสั่งพวกเราถอยระวังตัวด้วย เมื่อออกพ้นประตูบาร์ข้ามฝั่งมาถึงรถจึงทราบตัวเลขผู้บาดเจ็บเจ็บธรรมดา 4-5 คนสาหัส2คือไอ้ดำตลาดนานากับตัวเขา ไม่มีเวลาพอสำหรับการซักถามหรือดูบาดแผลลูกน้องพี่น้อยเรียกขึ้นรถห่อตะบึงออกจากที่จอดอย่างกับรถติดปีกทิ้งหยดเลือดความพินาศวายป่วงไปเบื้องหลังให้เจ้าของสถานที่ปวดกระบาลวิ่งผ่านรายงานเจ้านายตามระเบียบ บาดแผลกระสุนปืนจากมือลึกลับถากหัวไหล่กินเนื้อลึกประมาณ3 เซนแต่ไม่ถึงกับทำให้นักเลงบางลำพูต้องล้มหมอนนอนเสื่อ เขาให้คลินิกย่านบางลำพูตกแต่งเย็บแผลเสร็จก็พระออกมาสอบถามถึงอาการไอ้ดำจากพี่น้อยซึ่งนักเลงผู้พี่บอกว่าส่งเข้าวชิระบาดแผลมันลึกโดนมีดตอนไฟดับนั่นแหละ แล้วพี่บอกทางโรงพยาบาลอีท่าไหน ถูกคนร้ายซุ่มดักแทงหลังตลาดเทเวศ แล้วหมอว่าไง ก็ให้กูไปแจ้งความมาดิเรียบร้อยไหมเออ สองนักเลงยิ้มให้กันก่อนแยกทางกันตรงปากซอยพระสวัสดิ์ ทรชนมักไม่อาทรถึงอนาคตเนื่องจากไม่ทราบวันจะเข้าคุกและไม่รู้วันตาย บาดแผลของนิตย์บางลำพูหายสนิท ปฏิบัติการอันเหี้ยมห้าวของเขาร่ำลือไปทั่วยุทธจักรนักบู บรรดาเสียเจ้าของร้านค้ากิจการใหญ่ฉลองโต๊ะจีนให้เขาข้างๆโรงภาพยนตร์บุษยพันธ์โดยเฉพาะเสี่ยปิงเจ้าของโรงภาพยนตร์ศรีบางลำพูกับน้าหวนหัวหน้าลิเกคณะหอมหวนถึงกับว่าจ้างให้เขาเป็นผู้ควบคุมดูแลกิจการทั่วไป ส่วนผู้พี่นั้นเจ้าของโรงภาพยนตร์บุษยพันธ์ฝั่งตลาดนานาดึงตัวเอาไว้ ดวงนักเลงมีรุ่งมีดับ จริงอยู่สองพี่น้องต่างมีอู่ข้าวอู่น้ำคอยจุนเจืออย่างดี แต่ท่านครับได้โปรดคิดทบทวนดูเถิดว่าระหว่างอาหารอย่างดีเงินไม่ขาดมือและไอความมีหน้ามีตานั้นเขาต้องแลกมาด้วยอะไร ระแวกบางลำพูหาใช่สองพี่น้องเท่านั้นที่ใหญ่ รอบบริเวณเขตติดต่อกันก็มีเจ้าถิ่น เช่นเขตวิสุทธิกษัตริย์จรดบางขุนพรหมก็มีพี่ช่วยเขตเทเวศสี่เสาก็มีพี่ตือหรือถวันวงเทวันกับพี่เล็กทวัฒวงเทวัน ไล่มาเขตวัดสังเวชลงถึงชายเจ้าพระยาที่สถิตของอาจารย์ปรังหรือพ่อปรังมีลูกประดู่นักสู้จาวานหรือปาวานจิตกานนท์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังอีกคนหนึ่ง ตรอกไก่แจ้กินไปถึงโรงยาฝิ่นบางลำพูมีจ่าหารทหารบกกับจ่าสงทหารเรือ และข้ามถนนไปไม่กี่ก้าวเป็นฝั่งตลาดยอดตรอกข้าวต้มซึ่งเป็นซ่องซอย13ห้างถนนนั้นเป็นเขตของพี่แกะกับเฮียกิมซึ่งขายเนื้ออยู่ในตลาดยอด ถึงอย่างไรก็ตามในหน้าที่ของเขาก็มีอันให้เกิดการประลองกันขึ้น ภาพยนตร์รอบดึก3 ทุ่มของโรงภาพยนตร์ศรีบางลำพูฉายเรื่องอะไรข้าพเจ้าจะไม่ได้ ตรงทางเข้าประตูชั้น7 บาทกับ10 บาทถือได้ว่าเป็นชั้นที่คนมีสตังค์เข้าดูเกิดการโต้เถียงขนาดใหญ่ระหว่างพนักงานเก็บบัตรกับนักเบ่งเข้าชมฟรีนามว่าไอ้ตืออาชีพนักเลงคุมซ่องอยู่ตรอกมะยม ทั้งฝ่ายนิตย์บางลำพูสู้อดทนยืนฟังการแสดงอำนาจของมันอยู่นานกระทั่งสุดกลั้นเนื่องจากมันตบหน้าพนักงานเก็บบัตร เขาพุ่งปรีเข้าใส่มันอย่างลืมตัว นักเลงผู้น้องคนนี้ใครๆก็ทราบดีว่าครบเครื่องทุกกระบวนท่า เมื่อไอ้ตือแมงดาตรอกมะยมเจอเข้าหลายๆชุดร่างใหญ่ของมันก็คว่ำแต่ก็หยุดมันไม่ได้สนิท มันขยับรุกม่านตาประกายจ้าบริเวณใบหน้าแดงเถือกด้วยเลือดของมันบวกผสมดวงตาวาวามฉายแววอาฆาตมองไปที่ใดแล้วผู้คนที่มุงดูเหตุการณ์ผวาถอยหนีกรูด ไอ้นิดมึงตาย มันคำรามพร้อมกระชากดาบปลายปืนออกมาทางด้านหลัง เฮ้ยมีด ไทยมุงจีนมุงอุทานลั่นวาระนี้ที่นักเลงรับจ้างทุกคนได้รู้ว่าค่าของเงินรสชาติแห่งอาหารทิพย์และความสุขสบายที่เขาได้รับนั้นเขาแลกมันด้วยอะไร ไอ้ตือปรีเข้าใส่นักเลงรับจ้างทันทีเขาก็ชาดเสือฉากวูบไปทางประตูคว้าเก้าอี้เหล็กพนักงานเก็บบัตรยกขึ้นรับคมมีดได้ทันการ เสียงโลหะกระทบกันฉีกประกายวาวจนผู้คนถอยหนีล้มลุกคลุกคลาน สู้ในที่แคบจำกัดอาวุธที่เขาจับยึดไว้จึงไม่มีโอกาสได้ตอบโต้เนื่องจากเป็นฝ่ายปัดป้อง ไอ้ตือมันก็บ้าเลือดโถมแทงกระหน่ำฟันไม่หยุดซึ่งก็สามารถเรียกเลือดตรงโคนแขนซ้ายเขาได้เช่นกัน ได้เลือดแทนที่จะบ้าดีเดือดเขากลับตีวงออกถนนหน้าโรงภาพยนตร์เอามา เขาร้องรั่นนักเลงบางลำพูจับเก้าอี้เหล็กไว้มั่นพอขุนมีดพุ่งเข้าแทงเขาก็ฟาดเก้าอี้เหล็กสวนออกไปเต็มแรงดังก้องกกหู คนนี้ไอ้ตือมือไม่หักก็คงดอก ความแรงจากการฟาดบวกกับน้ำหนักเก้าอี้บันดาลให้ขุนมีดถลาไม่เป็นท่า ไม่ทันตั้งหลักได้นักเลงรับจ้างกระโจนเข้าถึงตัวคว้าแย่งมีดชุลมุน กำลังข้อแขนของมันใช้การไม่ได้เต็มที่ เมื่อมีดเปลี่ยนมือจำเป็นต้องเปลี่ยนรูแผล แมงดาตรอกมะยมดิ้นเกือกกลิ้งทุรนทุรายเมื่อเจอคมมีดทะลวงอกหลายแผลไอ้เรื่องไม่ตายนั้นตัดทิ้งไปได้เลย นิตย์บางลำพูสามารถปฏิบัติการหน้าที่ของเขาสำเร็จผู้แพ้ตายแล้วคนชนะล่ะ เหตุการณ์ยังไม่เกิดนักเลงหน้าไหนไม่เคยหวาดเกรงคุกเรื่องมันเกิดแล้วถึงได้สำนึก ศักดานุภาพของคุกตารางสยบใครก็ได้ถ้าทำจริง แม้บุคคลนั้นมีอำนาจล้นฟ้า สถานีตำรวจชนะสงครามข้าพเจ้าจำได้คร่าวๆว่ารองจำรัดหรือพลตำรวจโทจำรัดมังคลารัตน์เป็นผู้ใหญ่อยู่ที่นั่นณตอนนั้นท่านเป็นนายตำรวจที่เอาจริงเอาจัง นักเลงบางลำพูเห็นท่าไม่ดีจึงมอบตัวสู้คดีตามข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ดังได้กล่าวมาแล้วมี1 ใน 100สำหรับนายทุนที่เขาสามารถเลี้ยงพวกนักเลงรับจ้างจริงๆ นิตย์บางลำพูยามเขามีอิสระใครๆก็ปรารถนาชุบเลี้ยงเขามาขณะที่เขาตะกายเร่าๆโดยมีซี่กรงเหล็กกั้นเสรีภาพไว้นั่นสิมีหน้าไหนเอื้ออารีเข้าไปในคุกถามเขาว่าทุกข์สุขอิ่มหรืออดประการใดบ้างนอกจากหญิงชราผู้เป็นแม่เท่านั้นที่หอบตะกร้าผ่านเข้าออกประตูคุกเป็นเนืองนิด เขาหาทางสู้คดีโดยเบนเป้าหมายข้อหาของตำรวจจากเจตนาฆ่าเป็นการต่อสู้เพื่อป้องกันตัว เรื่องจริงมีส่วนจริงอยู่ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาฆ่าไอ้ตือมาก่อนแต่ทว่าหลังจากที่เขาแย่งมีดมาได้นั้นเขาเข้าข่ายเจตนาฆ่าเพราะเขาจ้วงแทงไอ้ตือโดยไม่ได้นับครั้ง หรือแผลเมื่อมีการชันสูตรศพหลักฐานตามร่างกายของศพมันฟ้องว่าเขาฆ่าทารุณ เจตนาตามคำให้การของเขาต่อศาลเป็นเพียงถ้อยคำแม้เขาจะอ้างอิงบาดแผลตรงโคนแขนซ้ายที่ถูกไอ้ตือแทงเป็นหลักฐาน แต่ศาลวินิจฉัยว่าเขาทำเกินกว่าเหตุจึงพร้อมใจกันพิพากษาลงโทษจำคุกเขาไว้20 ปี นายทุนวิ่งคดีให้หรือเปล่าวิ่งสิครับวิ่งรอบๆสถานีตำรวจวิ่งรอบศาลและเต้นไปรอบๆกรมอัยการ เวลาร่วงไปมีกฤษฎีกาประกาศพระราชทานอภัยโทษให้แก่นักโทษทั่วราชอาณาจักรเป็นการนิรโทษกรรมในปีพุทธศักราช 2500 นิตย์บางลำพูมีเอี่ยวออกมาชมโลกกว้างอีกวาระหนึ่ง เข้าหลักสามจวบจนขึ้นหลักสี่ของอายุแต่นักเลงบางลำพูกลับไม่คิดถอนตัวเลือกทางเดินใหม่ มาถึงคราวอธิบดีกรมตำรวจอัศวินเผ่าหมดอำนาจได้นักรักจอมเผด็จการจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั่งเมืองแทนคุณเอ้ยท่านสั่งทั้งกวาดทั้งร้างนักเลงทุกยี่ห้อทันที เหมือนคนสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินทรชนผู้พยองกำแหงหาญกระเซาะกระเซิงหนี สน.ชนะสงครามหมายหัวเขาไว้ สมสารไปสุดแผ่นดินแผ่นน้ำไม่ทันข้าม3 เดือนเขาก็ได้ประธานยี่ห้อใหม่ในข้อหาประพฤติตนเป็นบุคคลอันธพาล เรื่องในลาดยาวระหว่างข้าพเจ้ากับเขาจะไม่ขอกล่าวถึงข้าพเจ้าตัดใจแล้ว การเข้าลาดยาวของเขาบรรดานักเลงส่วนใหญ่ในสถานอบรมต่างให้เกียรติยกย่องไว้ในฐานะนักเลงรุ่นใหญ่ เราถือกันว่าเราอยู่กันอย่างนักเลงถ้าข้ามรุ่นเด็กๆรุ่นข้าพเจ้านี่แหละจะเป็นกำแพงป้องกันแทนเขา เราปฏิบัติกันทั้งข้าวปลาอาหารเหล้ากัญชาและเฮโรอีนจนนานไปเขาก็ตกเป็นทาสยาเสพติดมีเร่ห์เหลี่ยมสารพัด กระทั่งย้ายจากแผ่นดินใหญ่มาอยู่คีมอยอาณาจักรเล็กๆภายในกำแพงสีเทาเขากลับให้การร่วมมือสนับสนุนให้กุมารจีนยึดสัมปทานทำการค้าเฮโรอีนกลุ่มเดียว รางวัลที่ได้ย่อมเป็นเฮโรอีนจ่ายยอดในมื้อเช้ากลางวันและเย็นเอาเถอะข้าพเจ้ายังประทับใจเขาอยู่ รอไว้เมื่อบันทึกจากลาดยาวถึงวาระข้าพเจ้าสัญญาว่าจะขุดคุ้ยเขี่ยและถอนรากสรรพสัตว์ในลาดยาวจนหมดสิ้น เขาปลดปล่อยก่อนข้าพเจ้าประมาณ2 รุ่น เมื่อข้าพเจ้ามีอิสระจึงทราบว่าเขาเที่ยวอยู่กับไอ้เถียนนักเลงประธานรุ่นน้อง กระทั่งแขกนักเลงเจอกลุ่มวัยรุ่นแทงตายที่ตลาดนานา ก็ไม่มีใครพบเห็นนิตย์บางลำพูอีกเลย ช่างเถอะสำหรับเขา ในจิตใจข้าพเจ้าขณะนี้ ปรารถนาเห็นเขาหวนมองรอยตีนตน ตั้งคำถามแล้วตอบว่าเขาคือใคร มาแต่ไหน ดับหรืออยู่ สมควรมีบั้นปลายชีวิตเช่นไร ข้าพเจ้าไม่บังอาจสอนรุ่นพี่หรอก เพียงปรามเป็นเครื่องเตือนสติ ให้เพียรประเมินค่าที่เกิดเป็นคน ไม่มีคำว่าสายกับคนที่ต้องการเริ่มต้น วัยและเส้นผมสีดอกเรา อีกทั้งรอยตีนกา ไม่ใช่เครื่องกำหนดการหยุดเวลาอันมีค่าของคน ถนนนักเลงหรือความแข็งกับโลก อันมากมายกิเลสหยาบนี้ หากทนไม่ได้ที่นั่น ทางสายใหม่ อันอบอวลอิ่มอาบรสพระธรรม หนักแน่นกว่าขุนเขา ลองดู ขอบเขตปริมณฑลพัทธสีมา แห่งพุทธศาสนิกชน ไม่มีสรรพสัตราใดไกลสุดตาสุดใจสำหรับโซ่ตรวน และแน่นอนแม้สิ้นคนเห็น ยังมีดวงตาเราใจของเราทราบซับพฤติกรรมก่อนอวสานโดยไม่ต้องอับอายผีบรรพชน กราบขอขมาลาโทษทุกๆชื่อสกุลของบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำเรื่องราวหนึ่งในตำนานอันโด่งดังมาเป็นประสบการณ์ศึกษาประดับความรู้ และได้นำข้อคิดใช้ย้ำเตือนสติเยาวชนคนรุ่นหลัง ให้ดำเนินชีวิตในภายภาคหน้าต่อไป ผิดพลาดตรงไหนประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ด้วยความเคารพอย่างสูง ไม้หน้าสามเรื่องเล่า ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องไม้หน้าสามด้วยนะครับ เพราะหนึ่งการติดตามของท่านคือหนึ่งล้านกำลังใจของเรา พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ